สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบกับอาจารย์อุ้มฟันดวงนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาอัปเดตนะครับ ดวงนะครับในราศี ลัคนาราศีธนูนะครับสำหรับนะครับใครที่รู้ลัคนาหรือว่าก็ เน้นลัคนาไปเลยนะครับ ดาวพฤหัสที่กำลังจะขยับในวันที่ 8 พฤศจิกาเวลา 4 ทุ่ม 11 นาทีนี้นะครับ ใครนะครับที่อยู่ราศีธนูนะครับอาจารย์ต้องบอกนะคะว่าเป็นจังหวะเป็นโอกาส ตอนนี้นะครับหลาย ๆ อย่างที่ชาวธนูนะครับ คิดถึงการเปลี่ยนแปลงหรือมันถึงรอบที่งานที่เราทำชีวิตของเราอะไรต่าง ๆ นะครับ จะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ถ้าใครที่มีสตินะครับ มุ่งมั่นตั้งใจคือทำอะไรแล้ว ถึงจังหวะเฮ้ย อาจจะต้องใหญ่ขึ้นนะ หรือเฮ้ยจังหวะต้องปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นนะ ให้รีบทำเลยครับ อย่ารอนาน อย่าให้มันรู้สึกว่า เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวอะไรก่อน เพราะว่าบางทีจังหวะพอมันมาแล้วนะครับ มันต้องทำทันทีอ่ะ มันถึงจะเขาเรียกว่าล้อไปกับดวง แล้วมันจะทำให้เหมือนเรามีลมใต้ปีกคือว่าหนุนเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ชาวธนูทั้งหลายนะคะจะบอกอย่างนี้นะว่า ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็ขอให้นะครับพิจารณาให้ดีแล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น เพราะมันมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะครับ มันมีโอกาสที่จะดีขึ้นหลังจากนี้ไปด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ ชาวธนูทั้งหลายนะครับ ต้องมีกำลังใจ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ ห้ามนะครับ เขาเรียกว่าอะไรทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงอะในเรื่องของเอกสารนะครับ หรืออะไรถ้าเกิดว่าเราต้องมีความเสี่ยงนะ ในเรื่องของเอกสารสัญญาบัญชีต่างๆนะครับ เรื่องทางกฎหมาย พวกนี้ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ทางกฎหมายหรือว่าหุ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับ จะเซ็นจะอะไรต่างๆนะ ขอให้เช็คให้ดี เพราะถ้าไม่งั้นนะครับ สุดท้ายอาจจะทำให้เรามีปัญหาแล้วมันกลายเป็นเขาเรียกว่าแทนที่มันจะดีอ่ะ มันกลายเป็นว่าเราต้องมาเขาเรียกว่าเคลียร์ปัญหาตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชาวธนูทั้งหลายนะครับ จะต้องทำอะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ทำได้เลย เปลี่ยนแปลงอะไรที่จากเดิมที่มันเอ้ย เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคนะ อยากทำให้มันดีขึ้นทำได้เลยนะครับ แต่ก็คือถ้าเกิดจะต้องทำอะไรกับคนอื่น ในหรือว่างานของเราบริษัทอะไรต่างๆ ในการเซ็นเอกสารรับรู้รับทราบ อันนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่งั้นเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องนี้เลย เพราะฉะนั้นชาวธนูนะครับ มีโอกาสเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การเดินทางนะครับ พบเจอผู้คนที่มากขึ้น ถ้าเกิดว่าใครค้าขายก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ เพราะว่ามีโอกาสในการติดต่อสื่อสารประสานงานที่ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นชาวธนูทั้งหลายนะครับ มุ่งสู้ตั้งใจ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากอัปเดตดวงแบบส่วนตัวชัดๆ ลึกๆ เฉพาะดวงของตัวเอง อาจารย์จะบอกล่วงหน้าอย่างละ6 เดือนนะครับ เฉพาะดวงของคุณนะครับ ก็ติดต่ออาจารย์ได้นะครับ ทาง inbox นะครับ ถ้าหากคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ สามารถกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้อาจารย์ได้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ